สวัสดีครับ กับผมนายกรวัฒน์ สองขุนทศ ตำแหน่งครูกลุ่มสาระศิลปะ โรงเรียนบ้านใบใหญ่ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม โรงเรียนบ้านใบใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน กับผมได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชา ดนตรีนาฏศิลป์ ป สี่ ถึง ม สาม ทัศนศิลป์ ป สี่ ถึง ม สาม และวิทยาการคำนวณจาก ป สี่ ถึง ม สาม สภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีที่ผ่านมา ในส่วนของวิชาทฤษฎีดนตรีสากลนั้น พบปัญหาเรื่องการอ่าน เขียน โน้ตดนตรีสากลของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่าผู้เรียนไม่เข้าใจในเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ไม่สามารถอ่านและเขียนโน้ตดนตรีสากลเบื้องต้นได้ ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเครื่องดนตรีตามโน้ตที่กำหนดให้ได้ ส่งผลให้ครูผู้สอนไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และนักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนทฤษฎีดนตรี ส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถพัฒนาความสามารถทางด้านดนตรีตนเองให้สูงขึ้นได้ เนื่องจากการเรียนดนตรีนั้นต้องอาศัยทักษะทางด้านดนตรีต่างๆ เพื่อพัฒนาความสามารถในด้านดนตรีให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สภาพปัญหาที่กล่าวมา เกิดจากนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ให้ความสำคัญกับการอ่านโน้ตดนตรีสากล เนื่องจากให้ความสนใจกับการปฏิบัติเครื่องดนตรี สามารถจดจำเสียงของทำนอง โดยไม่ต้องอ่านโน้ต ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในการฝึกอ่านและเขียนโน้ตดนตรีสากล ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการเรียนดนตรี หากไม่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อาจเกิดปัญหาในการเข้าใจดนตรี และเกิดปัญหาขึ้นกับนักเรียนที่สนใจศึกษาดนตรีในขั้นที่สูงยิ่งขึ้น เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว สิ่งสำคัญคือการดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ให้เห็นถึงความสำคัญของการเขียนและอ่านโน้ตดนตรีสากล และไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน ก็ผมจึงได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน โดยเปลี่ยนมุมมองความคิด โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์เนื้อหา ตัวชี้วัด คำอธิบาย โครงสร้างรายวิชา ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์ตัวชี้วัดของหลักสูตร นำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะต้องได้ลงมือปฏิบัติจริง ปฏิบัติด้วยตัวเอง มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน เพื่อให้บรรลุตามตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ กับผมจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในหน่วยที่ สาม เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เรื่องการอ่านเขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีสากล ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ส สองจุดหนึ่ง ป หก ข้อที่ สาม อ่านเขียนโน้ตไทยและโน้ตสากลทำนองง่ายๆ สาระการเรียนรู้แกนกลาง เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี โน้ตบทเพลงสากลในบันไดเสียง C Major ในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้กระผมแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน กระผมได้นำนักเรียนทบทวนความรู้เก่าคือเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทย โดยการให้นักเรียนร้องโน้ตไทยตามที่กำหนดให้ และเชื่อมโยงให้เห็นความแตกต่างระหว่างโน้ตไทยกับโน้ตสากล โดยให้นักเรียนชมคลิปการบรรเลงของวงซิมโฟนีออเคสตราและบรรเลงเดี่ยวไวโอลิน พร้อมทั้งให้นักเรียนสังเกตลักษณะเครื่องหมายสัญลักษณ์ในโน้ตเพลงที่อยู่ในคลิปวิดีโอ สอง ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูนำเสนอส่วนประกอบที่ใช้ในการอ่านเขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลดังนี้ บรรทัดห้าเส้น ตัวโน้ต เครื่องหมายหยุด กุญแจประจำหลัก เส้นกั้นห้อง เครื่องหมายกำหนดจังหวะ บันไดเสียง ครูได้อภิปรายหน้าที่ส่วนประกอบที่ใช้ในการอ่าน เขียนสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลในแต่ละข้อ พร้อมทั้งฝึกเขียนด้วยใบงานที่ครูสร้างขึ้น เรื่องเขียนอ่านสัญลักษณ์ทางดนตรีสากล และฝึกอ่านบรรเลงเครื่องดนตรีตามสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ เช่น ออกเสียงตามค่าตัวโน้ตในแต่ละตัว บรรเลงเครื่องดนตรีตามค่าตัวโน้ตในแต่ละตัว บรรเลงเครื่องดนตรีบนบันไดเสียง C Major ตามค่าโน้ตในแต่ละตัว หลังจากการฝึกอ่านเขียนและบรรเลงเครื่องดนตรีของนักเรียนนั้นแล้ว ครูได้มีเกมเพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายและสนุกสนาน เป็นเกมที่สร้างขึ้นมาโดยเว็บ WordWall เป็นเกมตอบคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ดนตรีที่เรียนมา มีการสุ่มชื่อของนักเรียนทั้งห้องเพื่อให้เกิดความตื่นเต้นในการเรียน และมีการชื่นชมนักเรียนที่ตอบถูก ต่อมา ครูให้นักเรียนฝึกอ่านและบรรเลงเครื่องดนตรีตามแบบฝึกที่ครูกำหนดให้ โดยแบบฝึกนั้นจะมีจังหวะประกอบไปทั้งจังหวะช้าและเร็ว มีทั้งมีทำนองและไม่มีทำนอง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความชำนาญในการอ่านและบรรเลงเครื่องดนตรี สาม ขั้นสรุป ครูมอบหมายงานให้นักเรียนเขียนโน้ตเพลงที่อยู่บนบันไดเสียง C Major ในที่นี้กระผมได้เลือกเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือเพลงพรปีใหม่ โดยให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากสื่อออนไลน์ที่ครูอัปโหลดลง YouTube ไว้ จากนั้นให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม สี่ถึงห้า คน เพื่อทำการฝึกร้องและบรรเลงเครื่องดนตรีตามโน้ตเพลงพรปีใหม่ในที่แต่ละคนเขียนมา โดยใช้เวลาว่างจากการกินข้าว ชุมคาบชุมนุม หรือหลังเลิกเรียน จากนั้นให้นักเรียนนำเสนอผลงานต่อหน้าครูในช่วงเวลาว่างจากการเรียนหนังสือ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนโน้ตสากลได้ถูกต้อง สอง นักเรียนมีทักษะในการเขียนและบรรเลงเครื่องดนตรีตามโน้ตบทเพลงในบันไดเสียง C major ได้ถูกต้อง สาม นักเรียนชื่นชอบและสนใจในการเรียน มีความรับผิดชอบต่อภาระงาน ขอบคุณครับ